อืม
ไหนหัว
ฮะ คือรีดผมมันทำไมเนี่ยหัวเหลือง
ไหน ไปบัวไป เขื่อนอุบลรัตน์ นะครับ อ่านว่าอะไรภาษาอังกฤษอุบล รัตน์ D A M คืออะไร ดัมบ่
ตัวมันหายตัวหนึ่งไม่ใช่หรอ
บรรยากาศฝนหลังฝนตกสวยๆ
ไม่เห็นคนเห็นไหม ปรับแสง
ปรับยังไง คุณครูกำลังดูน่าสนใจ กำลังศึกษาหาความรู้ไปสอนเด็กหน่อย ว่าเขาวิธีการสร้างเขื่อนแต่ครูแม่งก็กลัว
คือเขาสึก
ที่นี่เขื่อนอุบลรัตน์
หนูว่าน่าจะไปตรงนู้นที่เราไปกระแสไฟฟ้า
เนาะ ที่นี่เห็นเขาบอกว่าเขื่อนอุบลรัตน์ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยแต่ไม่รู้ผลิตตรงไหน
อืมยืนตรงนี้แหละวิว
เป็นอะไรทำไมจึงจะรีบกลับ รีบกลับทำไม
ที่คือมันเยอะ
กลัวอะไร
ไม่พี่จอนไปถ่ายไว้เดี๋ยวหนูถ่ายให้